สวัสดีครับ พบกับผมปรีชาอีกเช่นเคยครับ ในรายการสระว่ายน้ำพูดได้ by WinwinPool ครับ พบกันวันนี้ เรามาคุยกันถึงเรื่องนะครับ เรื่องเดิมที่เคยคุยไว้นานแล้วครับ เกือบสิบปีแล้วเรื่องนี้นะครับ ก็ยังมีคนถามเข้ามาอยู่ วันนี้ถือโอกาสที่จะทำวิดีโอใหม่ให้กระชับมากขึ้นนะครับ แล้วก็ให้เข้าใจมากภายในเวลาจำกัดนะครับ เราจะมาคุยกันถึงเรื่อง ข้อแตกต่างระหว่าง สระว่ายน้ำระบบเกลือกับระบบคลอรีนนะครับ มีข้อดีข้อเสียต่างกันยังไง จะได้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจเลือกใช้ทั้งสองระบบนี้ให้เหมาะสมกับตัวเองมากที่สุดครับ สระบบเกลือกับระบบคลอรีนต่างกันยังไง เราดูที่พารามิเตอร์แรกเลย ที่ชัดเจนมากนะครับ สองระบบนี้ สระบบเกลือจะมีค่า พี เอช นะครับ เป็นด่าง นะ สระระบบคลอรีน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ เป็นผงเป็นเกล็ดหรือเป็นก้อนก็แล้วแต่เนี่ย คลอรีน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่า พี เอช ของสระว่ายน้ำจะเป็นกรดครับ เป็นกรดก็คือต่ำกว่าเจ็ด เป็นด่างนะครับก็คือ สูงกว่าเจ็ด นะครับ แต่ว่าสระระบบเกลือเนี่ย ส่วนมากแล้วมันจะเกินแปดขึ้นไปนะครับ พอ มัน generate คลอรีนเนี่ย ค่า พี เอช ของสระว่ายน้ำก็จะเลยแปดขึ้นไป นะครับ เป็นกรดกับเป็นด่างดีหรือเสียต่างกันยังไงนะครับ เป็นกรดก็คือกัดนะครับ กัดผิวหนังกัดนะกระเบื้อง กัดฟัน กัดผม กัดทุกอย่างนั่นคือกรดนะครับ เขาถึงมี เครื่องผลิตคลอรีนจากเกลือหรือสระระบบเกลือขึ้นมา เพื่อแก้ไขเรื่องนี้แหละครับ ประเด็นสำคัญเลยที่ทำสระว่ายน้ำระบบเกลือ นะครับ ระบบเกลือก็เป็นคลอรีนเหมือนกันครับ แต่เป็นคลอรีนคนละฝั่ง คลอรีน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นกรด คลอรีนจากเกลือ เป็นด่างนะครับ เป็นด่างก็ดีต่อผิวหนังดีต่อสุขภาพมากกว่านะครับ นั่นคือข้อที่หนึ่งเรื่องของ พี เอช ข้อที่สองครับ เรื่อง ดีต่อสุขภาพอันไหนดีกว่า แน่นอนครับ เป็นคลอรีนเหมือนกัน นะ ฆ่าเชื้อโรคได้เหมือนกันครับ แต่ว่าดีต่อผิวหนังดีต่อผิวพรรณมากกว่านั้นก็เห็นจะเป็นสระระบบเกลือนะครับ เพราะว่ามันไม่กัดนะครับ เด็กที่เคยแพ้คลอรีนนะครับผู้ใหญ่บางคนที่เคยแพ้ก็ใช้ได้ นะครับ ในปริมาณความเข้มข้นที่เท่ากันเนี่ยนะครับ ค่า พี เอช แตกต่างกัน นะครับ สระระบบเกลือเขาไม่กัดผิวนะครับ นั่นคือ ดีต่อสุขภาพมากกว่านะครับ ข้อถัดมาการ ลงทุนในครั้งแรก นะ เปรียบเทียบให้ดู สระระบบเกลือมันต้องมีเครื่องถูกต้องไหมครับ ต้องใช้ไฟฟ้า มันจะลงทุนครั้งแรกแพงกว่า ส่วนสระระบบคลอรีนนั้นไม่ต้องซื้อเครื่องอะไร มีปั๊มมีกรอง ส่วนคลอรีนนั้นก็ เอาลงในสระได้เลย ถ้าเป็นคลอรีนเกล็ดหรือคลอรีนผง ส่วนถ้าใครใช้คลอรีนก้อนก็มีคลอรีน feeder เป็นกระบอกจ่ายคลอรีนติดเพิ่มเติมไว้เท่านั้นเอง ราคาก็แค่พันสองพัน ถ้าระบบเกลือก็ราคาหลัก หมื่นขึ้นไปนะครับ แล้วแต่ยี่ห้อแล้วแต่ขนาดสระ นั่นคือการลงทุนครั้งแรกระบบเกลือจะลงทุนสูงกว่านะครับ ข้อถัดมาการคงตัวของคลอรีนในน้ำนะการคงตัวของคลอรีนในน้ำเนี่ยถ้าเป็นสระระบบเกลือ เขาจะอยู่ในน้ำได้สั้นกว่านะครับ เพราะว่าเขาไม่มีสิ่งสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าตัว stabilizer คลอรีน แต่ถ้าเป็นตัวคลอรีน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอยู่ในน้ำได้นานกว่า นะครับ generate ออกมาพร้อมกันมีค่าความเข้มข้นเท่ากัน แต่สระระบบเกลือนั้นคลอรีนจะหายไปได้เร็วกว่า นะครับที่เป็นแบบนั้นเพราะว่าตัวสระว่ายน้ำนะครับตัวที่เป็น ระบบ คลอรีน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาจะมี stabilizer คลอรีนอยู่ในนั้นแล้วเรียบร้อย หรือที่เราเรียกว่า cyanuric acid นะครับส่วนคลอรีน ที่เกิดจากเกลือไม่มีนะครับ เห็นไหมครับมีข้อดีข้อเสียต่างกันนะ คราวนี้เรามาดูเพิ่มเติมนิดหนึ่งในเรื่องของกลิ่นฉุนนะ คลอรีนที่เกิดจากเกลือเนี่ยเราไม่ได้เอาคลอรีนเติมเข้าไปโดยตรงเราเติมเกลือเข้าไปในสระว่ายน้ำ ในปริมาณนะครับระดับความเข้มข้นอยู่ประมาณ สี่พัน พี พี เอ็ม ก็ใช้เกลือเติมเข้าไปในสระ แล้วเครื่องผลิตคลอรีนจากเกลือก็แปลงเกลือให้เป็นคลอรีน นะครับกลิ่นที่มันจะฉุนออกมาเนี่ย มีน้อยกว่า คลอรีนที่เราเติมจากข้างบนลงไปเลยเนี่ยเป็นผงเนี่ยกลิ่นแรงมากอยู่แล้วเติมลงไปต้องมีคนตักเติมลงไป นะครับส่วนตัวระบบเกลือนั้นก็ใช้เกลือเติมลงไปไม่ได้สัมผัสคลอรีนแบบโดยตรงในการเติมนะครับเพราะฉะนั้นกลิ่นฉุนของระบบเกลือน้อยกว่าคลอรีน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ข้อถัดมาครับในเรื่องของการดูแลบำรุงรักษาอันไหนยากกว่า สระบบเกลือแน่นอนมันต้องมีเครื่องบางยี่ห้อนั้นสลับซับซ้อนมากฝรั่งเขาออกแบบมาให้ซับซ้อนเพื่อป้องกันการลอกเลียนแบบเพื่ออ่า โปรเทคระบบการทำงานให้ใช้ได้นานๆนานๆด้วยเพราะฉะนั้นจะมีความยุ่งยากซับซ้อนมากนะครับส่วนระบบคลอรีนครับไม่มีอะไรซับซ้อนเลยเปิดปั๊มระบบกรองให้ทำงานก็เติมคลอรีนเข้าไปในสระว่ายน้ำง่ายไหมครับง่ายมาก ฟังให้ดีนะครับมันมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันเอาไปคิดแล้วก็เลือกให้พอดีกับตัวเองนะครับ ในเรื่องของการปรับค่า พี เอช ล่ะ ที่เราคุยกันตั้งแต่ข้อหนึ่งการปรับค่า พี เอช ถ้าสระว่ายน้ำระบบเกลือเนี่ยปรับยังไง เนื่องจากมันเป็นด่างเราต้องเติมตัวที่เป็นกรดเข้าไปปรับค่า พี เอช ให้ได้มาตรฐาน ทั้งสองระบบนี้รักษาค่า พี เอช ให้คงที่ อยู่ในเลนจ์เดียวกันนะครับ เจ็ดจุดสอง ถึง เจ็ดจุดหก จะดีมากๆนะครับบางสูตรก็จะบอกว่า เจ็ดจุดสอง ถึง เจ็ดจุดแปด จะใช้สูตรไหนก็ใช้เหมือนกันนะครับ ถ้าเป็นระบบเกลือมันเป็นด่างเราต้องเติมกรดเข้าไปก็จะเป็น พี เอช minor หรือ พี เอช ลบ นะหรือเป็นพวกตระกูลกรดกรดเกลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ กรดเกลือ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือเป็นโซเดียมนะครับเติมเข้าไปนี่คือ โซเดียมไบซัลเฟตนะ อันนี้คือการเติมกรดเข้าไปเพื่อ balance pH นะครับให้อยู่ในช่วงมาตรฐานสำหรับสระเกลือ ส่วนสระคลอรีนล่ะ มันเป็นกรดมันต่ำกว่าเจ็ด ต้องเติมเคมีตัวไหนเข้าไป ที่คุ้นเคยกันดีก็คือ โซดาแอดครับหรือตระกูล pH บวกหรือ pH plus นั่นเองครับลองเข้าไปดูในหน้าเว็บไซต์ได้ผมพูดคุยถึงเรื่องนี้อยู่บ่อยครั้งนะครับ ชัดเจนนะครับ ในเรื่องของกระเบื้องยาแนวเราถ้าเป็นสระคอนกรีตนะครับกระเบื้องยาแนวเนี่ยแน่นอนตัวที่มันกัดเนี่ยอย่างเช่น สระระบบคลอรีนเนี่ย นะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันจะกัด กระเบื้องกัดยาแนวให้หลุดร่อนได้ง่ายกว่าสระระบบเกลือนะครับ ส่วนระบบเกลือก็ช้ากว่า เรามาดูในการโอกาสในการเกิดตะไคร่นะครับข้อถัดมาโอกาสในการเกิดตะไคร่เนี่ย สระระบบเกลือมีโอกาสเกิดตะไคร่ได้เร็วกว่าสระที่เป็นระบบคลอรีนครับเพราะว่าสระระบบเกลือนั้นเครื่องต้องทำงานนะครับถึงจะผลิตคลอรีนได้ ถ้าเกิดวันใดวันดีคืนดีเครื่องพังหรือเครื่องมันทำงานไม่ตรงกับปั๊มเกิดปัญหามี error ต่างๆทำให้เครื่องมันหยุด ประมาณนี้น้ำก็จะเขียวได้ง่ายทันทีนะครับบางทีค่าเกลือมันต่ำต้องเติมเกลือเข้าไปให้ได้มาตรฐาน ถ้ายิ่งเกลือน้อยก็การ generate ถึงแม้ว่าเปิดเครื่องก็ยัง generate คลอรีนไม่ได้ตามค่ามาตรฐานเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะเกิดน้ำเขียวนั้น เกิดขึ้นได้ง่ายมากกว่าสระที่เป็นระบบคลอรีน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคลอรีน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นใส่เข้าไปในสระก็นะครับเห็นผล ได้รวดเร็วทันทีมากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นโอกาสเกิดตะไคร่น้ำเขียวน้ำดำนั้นสระ ระบบเกลือนั้นมีง่ายกว่านะครับ สระที่เป็นคลอรีนนั้น มียากกว่าแต่ทั้งสองแบบนี้มีโอกาสเกิดน้ำเขียวได้กันทั้งหมดถ้าเราคนดูแลไม่เข้าใจนะครับแต่เรากำลังพูดถึงว่าอันไหนมีโอกาสง่ายมากกว่านะครับ ในเรื่องของสารก่อมะเร็งทั้งสองระบบนี้มีไหมมีทั้งสองมีทั้งสองตัวเลยนะครับทั้งระบบเกลือแล้วก็ ระบบที่เป็น คลอรีนนะครับ นี่คือสารก่อมะเร็งมีทั้งหมดนะถ้าเราต้องการหลีกเลี่ยงสารก่อมะเร็งมากที่สุดให้หันไปใช้ระบบที่เป็นระบบที่เป็นระบบไบโอระบบที่เป็น fresh water ระบบที่เป็นโอโซน ยู วี พวกนั้นจะแก้ไขปัญหาพวกนี้ได้นะครับ แต่วันนี้เรากำลังเปรียบเทียบกันระหว่าง คลอรีนที่เกิดจากระบบเกลือกับคลอรีนที่เกิดจาก คลอรีน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เปรียบเทียบให้ทุกท่านได้เห็นชัดๆนะครับเลือกให้พอเหมาะกับตัวเองนะครับ แต่ถ้าให้ผมเลือกให้นะครับนะถ้าเรามีความรู้มีความเข้าใจนะเราเลือกเครื่องเครื่องเกลือที่มันดีๆ cover เล้งหน่อยนะครับถึงแม้ว่าฝนลงอยู่สระก็ยังใสสะอาดได้ดีเรียนรู้ทำความเข้าใจนะครับใน YouTube ช่องสระว่ายน้ำพูดได้ By WinwinPool เนี่ย ก็จะมีความรู้ที่ cover นะครับ สามารถใช้งานระบบเกลือได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันนะครับ แต่ถ้าให้เราเลือกเพื่อสุขภาพของเรานั้นที่ดีมากกว่า ให้เลือกสระระบบเกลือครับ วันนี้การบรรยายเรื่องข้อแตกต่างระหว่าง คลอรีนกับสระคลอรีนกับสระระบบเกลือ ข้อแตกต่างข้อดีข้อเสียให้เห็นชัดเจนกระชับเวลาเข้ามาครับ หวังว่าทุกท่านที่ยังสงสัยอยู่คงเข้าใจไม่มากก็น้อยนะครับ ก็คงจะเป็นอีกคลิปหนึ่งที่เป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ วันนี้ต้องจากลาทุกท่านไปก่อนนะครับสำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะครับอย่าลืมกด Subscribe ติดตามช่องสระว่ายน้ำพูดได้ by WinwinPool ครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ แต่ตัวนี้มีโปรโมชั่นในหน้าเว็บไซต์นะครับอย่าลืมเข้าไปดูในเว็บไซต์ด้วยนะครับนอกจากให้ความรู้แล้วเรายังมีโปรโมชั่นราคาสินค้าที่ ถูกมากที่สุดนะครับที่ WinWinPool นะครับขายของด้วยความรู้คู่กับสินค้าและบริการ ครบวงจรมากที่สุดนะครับวันนี้ผมปรีชาต้องจากลาทุกท่านไปก่อนขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับที่ติดตามเป็นกำลังใจกันมาตลอดสวัสดีครับ